เดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่าง ชมวิวจ้ะ ชมวิวทิวทัศน์นี่หนู เดี๋ยวย่าเดินไปก่อน ชมวิวด้านล่างจ้ะ ลงไหมนะ ดูนู่นนู่นนู่น
อันนี้ลึกมาก
นี่จ้ะ ที่ พวกเราจะมองนั่งเล่น ดูวิว โน่นสปริงเวย์จ้ะมองนี่เขาเอิ่นสปริงเวย์เด้อจ้ะ โน่น โน่นสปริงเวย์ ตรงจุดนู้นเนาะ ตรงจุดนู้นก็จะเป็น สปริงเวย์จ้ะ โน่นข้างบนน้ำ พูดละจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น หมองนั่ง กินละจ้ะ
เนี่ยมันก็ไม่ลึกนะ มันก็ไม่ลึก
ตรงจุดนั้นพระเจ้าไม่ให้คนไปนะจ๊ะ มันน้ำมันแรง น้ำแรงอันตราย ตรงจุดนู้น ตรงข้างบนก็จะเป็นสันเขื่อนเลย ผู้คนก็มาเลยจ้ะ ผู้คนก็มาป้อนเพิ่นเล่นน้ำอยู่ น่าน เล่นน้ำเซ้ยพุ่นละ
แต่เขาเล่น
มันก็ไม่ เป็นตะเล่นดอก น้ำมันน่ากลัวจ้ะ เขาเรียกสปริงเวย์จ้ะหมองนี่มองเพิ่นปล่อยน้ำลงมานะจ้ะ โอ้ เด็กน้อยก็มาเล่น นี่แหละจ้ะทะเลอีสานโอ้นข้างบน ข้างบนก็เป็นนู่นนู่นนู่น มองนั่งเล่นมืดละจ้ะ ที่เล่น ที่เที่ยว เดี๋ยวเราเดินไปดูจุดนั้นดีกว่าเนาะ ไปเล่นน้ำเลย <laughs> ฝรั่งว่าเล่นน้ำ ใช่ไหม ว้าว <laughs> ไม่กลัวเลย เอาอันนั้นมายัง
เดี๋ยว
ว้าว เพื่อนไม่กลัว
มันลอย
<laughs> เออลอยไปเลย
ลอยกับสายน้ำ
เนี่ยจ้ะ
ลอยไปกับสายน้ำ
ไม่จมเลยเหรอ กำลังดีสวยวิวจ้ะ เด็กน้อยก็ไม่กลัวนะจ๊ะ เป็นสปริงเวย์จ้ะ เนาะ โน ค่อยกลัว <laughs> วิวสวย วิวสวยงามมากๆ
วันเสาร์เราจะมาเล่น
เดี๋ยวก็หล่นลงไป ขยับมาตรงจุดนี้ไม่ได้ เด็กน้อย
วันเสาร์เราจะมาเล่น
นี่ ไหน ที่ไหน
ที่นี่
ที่นี่เหรอ
ย่าของย่าก็มี
แล้วก็จะกิน ย่าไม่ได้เอาลงมา ไปเราเดินไปตรงจุดนี้ ฮะ วิวสวยจ้ะวิวตรงจุดนี้มุมนี้สวยงามมากๆน้ำไม่เลิกจ้ะ น้ำไม่ลึกประมาณ
เอว
เพียงเอวนี่แหละจ้ะ แต่น้ำก็ไม่ใส เดี๋ยวแต่น้ำบ่ใส น้ำครึ่งเอว เขาเอิ่นสปริงเวย์จ้ะ อยู่ตรงจุดนี้นะจ๊ะ วิวข้างบนเป็นสันเขื่อนจ้ะ สันเขื่อน ชาวต่างชาติก็มาเล่น ไม่ต้องเดินไปหรอกตรงจุดนั้นเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวเราดูวิวทิวทัศน์อยู่ที่นี่ จะขึ้นไปดูตรงสันเขื่อนตรงจุดนั้นนะคะ วิวสวยจ้ะ วิวสวยงามมากๆ นี่แหละจ้ะ ที่ที่เราจะนั่งเล่น และชมวิวจ้ะ สปริงเวย์ แต่วิวมุมนี้สวยงามมากๆจ้ะ เห็นเด็กน้อย เด็กน้อยบ่ย่านน้ำเลยมาเล่น เดี๋ยวเพิ่นปล่อยน้ำมาแฮงเฮ็ดจั่งใดเอา
น่ากลัว
ก็น้ำมันลึกไง
ไม่รู้
เดี๋ยวจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตกนะจ๊ะ โอเคจ้า เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไปดูพระอาทิตย์ตกนะจ๊ะ บายจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ